สวัสดีครับผม ThamesSpot นะครับและวันนี้นะครับเราก็มางานรวมตัว Dakar นะครับปอร์เช่ ดาก้าก็ถือว่าเป็นปอร์เช่ที่มีประวัติอย่างโชกโชนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีปอร์เช่ ดาก้ากี่คันแล้วก็ในงานนี้นะครับมีรถอื่นๆที่น่าสนใจอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูไฮไลท์ของงานก่อนดีกว่าครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปอร์เช่ ดาก้านะ โอ้โหดูดิ อันนี้ livery จะเหมือนกันนะครับแต่ต่างกันที่ป้ายด้านข้างนะ992ก็ชัดเจนนะมันคือรุ่น992นะ ส่วน88นี่ผมไม่แน่ใจว่ามาจากอะไรนะ ตรงนี้คือ19นะครับ คู่เลยแต่ว่าลายจะต่างกันนะ แล้วก็มีอันนี้นะครับที่เป็น176นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลขพวกนี้มาจากอะไรนะอาจจะ custom เองได้หรือว่าอาจจะมีความหมายบางอย่างนะลองคอมเมนต์มาได้นะครับ โอ้อันนี้เรียบๆเลยอ่ะ โหอันนี้เรียบๆเลยนะ โหแต่ผมว่าลายนี้มันแบบ มันคลาสสิกอะ ไม่รู้นะครับในมุมของผมนะแต่ว่าลายอื่นก็มีความสวยนะครับ อย่างเช่น นี่โหเฟี้ยวจัด แล้วก็คันขาวครับ โอ้โหอันนี้มาเป็นแคมป์เลยนะ
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปเยี่ยมชมเต็นท์บนรถคันนี้กันดีกว่าครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในเต็นท์นะครับ ที่อยู่บน 911 Dakar นะครับ นี่คือ โคตรเวอร์ โคตรเวอร์
และนี่ก็คือภายในของเจ้ารถ 911 Dakar นะครับ คันที่มีเต็นท์วางอยู่ด้านบนนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะ ดูลายดิ โอ้โห
นี่นะครับกลุ่มผู้ใช้ปอร์เช่นะครับแล้วก็นี่รวมตัวกันดูรถอย่างนี้เลยนะตรงนี้นะครับเป็นรถแคมป์เลยนะเอามาแคมป์เลยข้างบนเป็นเต็นท์เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวโชว์นะครับจะเห็นว่าเป็นสีเขียวนะก็มีเลข19นะครับแล้วก็ livery ตามนี้เลยนะแถมยังมี rack หลังคาอยู่ด้านบนด้วยนะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มของ ดาก้านะโอ้โหคร่าวๆนะครับ เรามาเจาะลึกดาก้ากันสักคันดีกว่านะครับ ก็ รู้สึกว่าเครื่องมันจะ base มาจากตัว GTS นะครับ ก็คือมีความแรงพอใช้งานเลย แล้วก็มีgrille หน้านะ คล้ายๆ GT3 เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไฟนี่ เป็น Porsche LED Matrix System เลยนะ ก็ให้ของดีมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ความสูงข้างหน้านะครับ ก็จะมีความสูงมากๆเลยนะครับ ก็ ไปได้ทุกที่นะครับ แล้วก็ยางนะครับ ก็ terrain พร้อมลุยนะครับ มาพร้อมกับแม็กขาวก็คือ สุดๆอะนะ แล้วก็มีเลข 992 นะครับ มี rack หลังคาด้านบนนะ ก็ นี่ใส่ของได้นะครับ โอ้โหวันนี้ ของเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่แล้วก็นี่ก็คือ นี่ด้านหลังนะครับ มีตัวเกี่ยวด้วย นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นไฟ light bar นะ มีท่อออกคู่นะครับ แล้วข้างในนี้นะครับ ก็มี ตัวดูดอากาศนะนี่ ก็คือดีไซน์พร้อมอ่ะ ดีไซน์พร้อมลุยเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีโลตัส โอ้โห สีฟ้านี้ชอบมากอ่ะ โคตรสวยอ่ะ ผมชอบสีฟ้าอยู่แล้วนะ แล้วก็มีอันนี้นะครับ อุ้ยสีแบบ จะเรียกว่าสีน้ำตาลก็เรียกได้นะ วีเวอร์มาก สีน้ำตาลนี่แปลว่าสีน้ำตาลเลยนะครับ อุ้ย แล้วก็อันนี้นะครับ สีถ้ามองเห็นด้วยตานะ ออกไปโทนส้มมากกว่า แต่ส้มที่มีความแดงนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นส้มที่เป็นส้มเลยนะ รวมถึงล้อเลยนะ อันนี้ก็เป็น GTS นะครับนะ แล้วก็ วันนี้นะครับมี McLaren 720S ด้วยนะอ่ะตอนแรกนะครับ ตรงนี้มีรถจอดอยู่นะ แต่ว่าเขากลับบ้านไปแล้วนะ ก็คาดว่า ผมอาจจะมาช้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ มีเท่าที่มีนะ อันนี้ก็แมคลาเรนนะครับ ก็มาจอยนะครับ นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะอ้าววันนี้เราก็จัดกันที่ Auto Work นะครับ นี่ Auto Work ก็เป็น น่าจะเป็นสำนักแต่งรถนะ นี่วันนี้เขาก็จัดอีเวนต์นะครับ X กับ Red Line นะ ซึ่งก็เป็น ร้านขายรถนะครับ ก็เอามา X กันนะครับทำให้เราเห็นดาก้าตรงนี้นะ ถ้าที่นับด้วยตานะครับ ตัวเต็นท์นะครับ1แล้วก็เรียงตรงนี้กันอีก4นะครับ ก็เป็น5แล้ว แล้วก็มีที่จอดโชว์สีเขียวนะครับ อีก1คันนะครับ ก็เป็น6แล้ว แล้วก็มีตรงนี้7 8คันนะ อุ้ยฝั่งนั้นยังมีรถอีกเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างครับ เพชรในตมครับ อันนี้ GT4 RS นะครับ แต่งล้อมานะครับ จัดเต็มเลยอ๋อ Auto Work นะ ก็ อย่างที่รู้เลยนะครับ เป็นรถชุดแต่งนะ แล้วข้างในมี Spider RS อีกนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งอะข้างใน นะ สีเขียวๆนะครับ แล้วก็มี GT3 RS นะครับ เป็น 991.1 นะครับ แล้วก็ เป็น Porsche Carrera นะ แล้วก็ GT3 นะครับ อันนี้เป็น GT3 นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรถ Auto Work นะครับ เป็นสีดำไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรแต่น่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ โอ้โห Turbo S ไอ้ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นโมเดล 992 นะ.1 นะครับสำหรับ Turbo S คันนี้นะหูล้อ จัดเต็ม โซนนี้มันมืดมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพาชมเท่าที่กล้องผมไหวแล้วกัน อันนี้ก็เป็น 911 นะครับ ทาก้านะโอ้เป็นทาก้าด้วย แล้วก็คันนี้นะครับเป็น Cayman นะ นี่ Cayman นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโอ้ยกล้องผม อันนี้น่าจะเป็น 997 นะครับ แล้วก็โอ้ยอันนี้ก็ลึกลงไปอีกนะฮะ 964 964ไม่น่าจะมองไม่เห็นแล้วว่ามืดแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นสีส้มนะ เป็นคันสีส้มนะครับ เป็น Cayman นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะ อันนี้เป็นโฉม 981 นะ เท่าที่ทราบนะครับโอ้โห มี G-Class นะครับ จอดคู่กัน2คัน ไม่แน่ใจว่ารหัสอะไร แต่เห็นทรงนี้น่าจะเอาเรื่องนะโอ้โห ข้างหลัง นั่นอะไรอีกนั่นน่ะโอ้ย อ๋อ G400D นะครับ ส่วนคันสีขาวนะครับ อู้ คันสีขาวไม่บอกนะครับ บอกว่าเป็นบาบัสอย่างเดียวนะโอ้ยดูดิ แล้วก็มีทางด้านของ วันโวนะครับ แล้วก็มีคาเยน มีคาเยน แล้วก็มี นี่ อันนี้รถ Auto Work นะครับ เป็น 718 นะครับ Boxster S ด้วยนะ ก็ S ก็จะมีความแรงเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็น Boxster ก็คือสามารถเปิดประทุนได้อย่างนี้นี่เองครับ โอ้โห Cayenne แซบนะเนี่ยอันนี้ ล้อสีฟ้านะ โอ้โคตรตึงอ่ะ แล้วก็มีอุ้ยอันนี้ ล้อลายเทอร์โบนะเนี่ยเป็น Cayenne อะไรอ่ะ เป็นเขาเขียนเป็น Cayenne ธรรมดานะแต่ว่าล้ออันนี้เป็นล้อเทอร์โบนะ ล้อเทอร์โบจะทรงนี้นะครับสำหรับ Cayenne นะ อันนี้เป็น e-hybrid นะครับ แต่งหล่อนะแต่งหล่อ แล้วก็จบคันสุดท้ายนะครับ นี่ Cayenne นะเอ้ยไม่ใช่ Macan พูดผิด ประมาณนี้เลยครับโซนนี้ ตรงนี้ก็มีรถอีกนะครับอันนี้น่าจะเป็น โคโรล่ายาริสสักอย่างหนึ่งอ่ะคือผมจำชื่อแม่นๆไม่ได้นะครับและตัวนี้ก็เป็น GT3 นะครับอันนี้สเปคสีม่วงเลยนะแล้วก็มี GT3 RS นะครับอยู่ตรงนี้นะเป็นสเปคสีส้มนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสุดนะนี่ประมาณนี้เลย นี่เปิดอยู่ในห้องแอร์อยู่ในห้องแอร์เลยอ่ะ น่า จอดคู่กันสวยๆนะครับสำหรับ GT3 RS กับ GT3 นะครับ เอาเรื่องนะครับเทอร์โบ50นะ โหตัวพิเศษ เอาเรื่องจัดนะครับตัวพิเศษนะเป็นตัวเทอร์โบนะครับ50 ปีผมก็ว่า ลายแบบ เอาเรื่องจัด แล้วก็ที่นี่นะครับขายล้อนะครับ ขายล้อ HRE อ๋อ นี่นะครับไอปอร์เช่ขาวคันข้างหน้านะครับก็เป็นการเอาล้อนะครับนี่ HRE มาใส่เข้าไปแต่งสไตล์อเมริกันนะครับ โอ้โห ดูดิ เวอร์จัดเทอร์โบ50 ปีนะครับนี่ อู้เทอร์โบ S ด้วย แรงสุด เบาะนะครับก็ตามสไตล์เลยนะ Heritage ของแบบ Porsche เลยนะครับนี่แล้วก็ข้างๆเรา Spider RS นะครับ เปิดประทุนโชว์อย่างนี้เลยนะฮะรอๆ Weissach แพ็กเกจ เต็มลำ
เรามาดูภายในของเจ้าเทอร์โบ S50 คันนี้ดีกว่าครับ ก็ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบสายคลาสสิกปอร์เช่นะผมบอกเลยว่าต้องชอบสเปคคันนี้แน่นอนครับด้วยความแรงของ modern แล้วก็การตกแต่งแบบอดีตนะ โอ้โห ลงตัว และรถในงานทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ ThamesSpot ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ